สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับวันนี้ผมจะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นเจริญทรัพย์นะครับผม ก็ เป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อชนวนนะครับผิวลุ้งนะครับก็สำหรับเนื้อนี้นะครับก็เป็นการทำผิวนะครับแบบใหม่นะครับสำหรับรุ่นที่ผ่านๆมาเราก็ยังไม่เคยเห็นผิวที่เป็นผิวลุ้งแบบนี้นะครับผมก็ สำหรับเนื้อนี้นะครับก็มีการจัดสร้างน้อยมากๆนะครับก็จะสร้างเพียง 5,564 เหรียญนะครับผม5564นะครับผมก็64ก็ ปี64พอดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะกล่องนะครับผมก็เป็นกล่องสีเหลืองแบบนี้นะครับมีโลโก้วัดจุฬามณีนะครับ ส่วนผ้ากำมะหยี่ข้างในนะครับผ้ากำมะหยี่ข้างในก็จะเป็นสี คล้ายๆสีปูนแห้งนะครับสีแดงซีดๆนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับกล่องส่วนลักษณะเหรียญนะครับนี่เลยเหรียญก็จะเป็น ทรงจำปีแบบนี้นะครับ แล้วก็ผิวก็จะเป็นสีลุ้งๆแบบนี้นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับผมก็ ผิวสวยมากๆนะครับผมสำหรับเนื้อนี้นะครับ ก็ สำหรับเหรียญรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็ เป็นเหรียญที่มีการจัดสร้างปี 2563 นะครับในช่วงปลายปีนะครับก็ มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปี 2563 ที่ผ่านมานะครับก็ พิธีเดียวกับรุ่นพุทธศิลป์ทรงจำปีนั่นเองนะครับผมในช่วงปลายปีนะครับ ก็ลักษณะเหรียญนะครับผมก็ หูเหรียญด้านบนนะครับก็เป็นลายกระหนกคล้ายๆกับรุ่นปลดหนี้นะครับผม แต่ว่าขอบเหรียญก็จะมีความโดดเด่นนะครับ ก็เป็นลวดลายกระหนกแบบนี้นะครับสวยงามนะครับผม เป็นลายกระหนกลายไทยแบบนี้นะครับ รอบเหรียญเลยนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ใบหน้าก็คล้ายกับรุ่นจำปี45นะครับผม ก็โดดเด่นนะครับผมแล้วก็ดูเข้มขลังดุดันนะครับผม นี่นะครับเส้นคอก็ชัดเจนนะครับเหมือนจำปี45เลยนะครับผม ก็ประทับยืนกระบองนะครับ กระบองเกลียวนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผิวลุ้งนะครับส่วนผิวหลังของเหรียญนะครับผิวด้านหลังก็จะมีความเรียบนะครับผม นะครับก็จะมีความเรียบเนียนนะครับแบบนี้นะครับผม นี่นะครับสวยงามเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความเป็นพิเศษนะครับผมก็เป็นเหรียญที่มีความใหญ่กว่าเหรียญจำปีทั่วไปนะครับก็ความสูงตั้งแต่หูเหรียญจนถึงด้านล่างนะครับ 4.7 เซนติเมตรนะครับผมนี่นะครับก็ใหญ่กว่าจำปีรุ่นทั่วไปนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ ชนวนผิวลุ้งนะครับก็ตอกโค้ดเหลงอยู่ตรงนี้นะครับด้านข้างขวาตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญนี่เลย ก็ด้านบนหูเหรียญก็จุดเด่นนะครับก็จะเป็นเหลงนูนนะครับก็คือปั๊มขึ้นมาจากเหรียญเลยนะครับผมแล้วก็ มีอักขระต่างๆนะครับชื่อรุ่นลาภผลพูนทวีทรัพย์กลับมานะครับผมแล้วก็มีภาษาจีนนะครับผมนี่นะครับ แปลเป็นไทยนะครับก็เทพเจ้าประทานพรนะครับ นี่นะครับ ด้านขวานะครับก็แปลว่า เทพเจ้าประทานพรให้กับคนขยันหมั่นเพียรนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับตรงกลางก็จะเป็นลักษณะเป็นกระบองใหญ่นะครับล้อมรอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระบองเล็กขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับส่วนด้านบนตรงด้ามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผม ตรงตราท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็อักขระยันนะครับอินรักษาพรหมรักษานะครับท้าวกุเวรรักษานะครับ ก็เป็น ยันพุทธซ้อนของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับก็เป็นลักษณะยันที่ มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ แล้วก็ที่พิเศษของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีอาวุธของเทพทั้ง5นั่นเองนะครับผม มีของท้าวเวสสุวรรณนั้นนะครับกระบองนะครับแล้วก็จะมีจักรของพระนารายณ์นั่นเองนะครับผม ส่วนด้านขวาจะมีวชิราวุธของพระอินทร์นะครับนี่นะครับ แล้วก็อักขระยันสวยงามนะครับผม ตรงนี้จะเป็นดวงตาพญายมนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับก็เป็นผ้าโพกของอารวกยักษ์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับแล้วก็จะมีภาษาจีนนะครับที่ประทับลงนะครับบนเหรียญนะครับหลวงพ่ออิฏฐ์ท่านก็ได้ออกแบบแล้วก็ ประทับลงไปนะครับตรงนี้นะครับเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีอักขระ นะครับสวยงามนะครับแล้วก็ประโยคที่ ชัดเจนนะครับผมนี่นะครับก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับอันนี้ก็ แปลว่าสมหวังดังใจคิดนะครับผมตรงนี้นะครับแปลเป็นไทยนะครับสมหวังดังใจคิดนั่นเองส่วนตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงดวงตาท้าวเวสสุวรรณดวงตาพญายมนะครับก็จะเป็น ความหมายที่แปลเป็นไทยนะครับก็แปลว่าอยู่ ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็สมความปรารถนาทุกประการนะครับผม แล้วก็สำหรับเนื้อนี้นะครับก็มีการ เลเซอร์โค้ดนะครับ number ของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ หมายเลข5328นะครับก็เป็นเหรียญอีกที่สวยอีกเหรียญหนึ่งก็เลขมีเลขมงคลด้วยนะครับผม5328นี่สวยงามเลยนะครับก็เป็นเลขแห่งอำนาจนะครับอำนาจเลขเสน่ห์นะครับแล้วก็เลข เกี่ยวกับการเงินนั่นเองนะครับหมุนเงินก้อนโตนะครับผม ตรงนี้ก็ ประทับนะครับอักขระนะครับวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ตรงนี้ชื่อรุ่นนะครับเจริญทรัพย์พุทธศักราช2563นั่นเองนะครับก็มีความสวยงามนะครับของเหรียญนั่นเองนะครับผมก็ออกแบบได้ลงตัวนะครับสวยงามเพราะว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับมีการนำ เทพศาสตราวุธทั้งหมดนะครับ มาประทับลงบนเหรียญนะครับ อาวุธแต่ละอย่างนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ปราบได้ทุกอย่างนะครับ จักรนารายณ์ก็เป็นจักร ที่มีอานุภาพนะครับปราบได้ทั้ง3ภพเลยนะครับเรียกว่าปราบไตรภพนั่นเองนะครับ แล้วก็วชิราวุธของพระอินทร์นี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธนะครับที่สุดยอดนะครับเป็นสายฟ้านะครับ ในการ ทำลายมารร้ายต่างๆหรือว่าอสูรสรรพสิ่งที่ปองร้ายแก่พระพุทธศาสนานะครับให้พินาศนั่นเองนะครับก็ วชิราวุธนะครับ สำหรับดวงตาพญายมนะครับก็เพ่งเล็งไปยังภูตผีปีศาจต่างๆก็ไหม้กลายเป็นจุนในทันทีนะครับผม ส่วนผ้าโพกของอาฬวกยักษ์นี่นะครับก็ สุดยอดนะครับผมไม่ว่าจะโยนลงไป ในป่านะครับผมก็ไหม้นะครับ ไหม้กลายเป็นจุนเลยนะครับโยนลงไปในท้อง ในน้ำนะครับก็น้ำก็เหือดแห้งนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพนะครับเมื่อมารวมกันลงบนเหรียญนี้นะครับก็ทำให้ มีพลานุภาพมากมายนะครับไม่มีประมาณนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นคนกลัวผีนะครับผมก็เหรียญนี้ผมก็อยากจะแนะนำเลยนะครับก็เหรียญเดียวจบเลยนะครับ เหรียญเดียวจบเลยนะครับก็ ปกป้องภยันตรายในทุกๆอย่างนะครับผมก็ถือได้ว่าเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ลงมีการทำผิวสีรุ้งแบบนี้นะครับก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่ทำผิวรุ้งมาแบบนี้ก็สวยงามนะครับ รุ่นก่อนหน้านั้นที่เราเคยเห็นกันนะครับก็จะเป็น รุ่น วิมุตติสุขนะครับแต่ว่าจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับก็จะแตกต่างกันอยู่แต่ว่า ก็ชื่อว่าผิวรุ้งเหมือนกันนะครับ ส่วนสำหรับขอบเหรียญนะครับรุ่นนี้ก็ มีการตัดขอบที่ สวยงามนะครับ ก็ตัดค่อนข้างบล็อกตรงนะครับก็ผิวก็ไม่มีการตกแต่งนะครับ เอกลักษณ์นะครับความโดดเด่นของการสร้าง เหรียญจำปีนะครับผมของวัดจุฬามณีนะครับก็จะมีความ โดดเด่นในเรื่องของความสวยงามนะครับแล้วก็การ ตัดบล็อกต่างๆนะครับก็จะมีความละเอียดนะครับแล้วก็ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนแล้วก็ออกแบบได้สวยงามนะครับแล้วก็เหรียญนั้นมีความสมมาตรกันนะครับผมในการสร้างขึ้นมานะครับขอบเหรียญซ้ายขวาก็จะมีความเท่ากันนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็การออกแบบเหรียญนั้นมีการวางอักขระยันต์ที่ สวยงามนะครับหลวงพ่ออิฏฐ์ท่านเป็น พระที่ เก่งนะครับเก่งในเรื่องของการ อักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับท่านก็สามารถ ออกแบบนะครับแล้วก็วางได้อย่างลงตัวนะครับก็เลยทำให้เหรียญนั้นออกมามีความสวยงามมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะของเหรียญนะครับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับเนื้อ มหาชนวนนะครับผิวรุ้งนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบผิวแบบนี้ก็หาเช่าบูชากันได้นะครับผมก็ราคายังไม่แรงมากนะครับผมก็ยังพอหาได้อยู่นะครับถึงแม้จำนวนการจัดสร้างจะมีน้อยมากๆนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าตอนนี้พระเพิ่งออกมานะครับผม ก็ยังพอหากันได้นะครับ 5,564 เหรียญนะครับผมก็จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะนะครับ อนาคตก็หายากแน่นอนนะครับขนาดสร้างหลักแสนเหรียญนะครับก็ยังหายากนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นจำปีรุ่นแรกนะครับจำปี45นั่นเองตอนนี้ก็หายากอยู่นะครับ แล้วอันนี้สร้างแค่ 5,000 กว่าเหรียญนะครับอนาคต หายากแน่นอนนะครับผมก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับวันนี้ผมก็เอาเหรียญรุ่นเจริญทรัพย์มาให้ชมกัน ดูความสวยงามของเหรียญนะครับรายละเอียดไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลวงพ่ออิฐสร้างนะครับก็ชัดเจนนะครับผมก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับวัตถุประสงค์การสร้างก็ดีมากๆนะครับก็สร้างกุฏิสงฆ์ของวัดจุฬามณีนะครับ 100% เลยนะครับผมก็ ท่านใดที่ยังไม่มีก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืม กดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Jack Expert นะครับแล้วก็ช่องที่ผมแนะนำนะครับก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็จะนำเหรียญสวยๆงามๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ลากันไปด้วยเหรียญ เจริญทรัพย์รุ่นนี้นะครับผมสวัสดีครับ